สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับรายการ เที่ยวไปทั่ว ปวดหัวชิบหาย
ประตูจีนโบราณสีแดงนะคะ ก็จะเป็นประตูของคฤหาสน์เก๋งจีนนะคะ บ้านโซไฮไถนะคะ บ้านสไตล์โบราณนะคะ ที่เปิดให้เข้าชมได้นะคะ แล้วก็มีการสอนให้ฝึกดำน้ำที่นี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ อันนี้นะคะเราก็มาที่วัดอรุณราชวรารามค่ะ ติดกับริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ
ปางด้านในนะคะ ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบถ้วยชามเบญจรงค์และเปลือกหอยนะคะ เราสามารถเดินขึ้นมาได้1ชั้นนะคะ แต่ระวังกันนิดนึงนะคะ บันไดค่อนข้างชันมากๆเลยค่ะ
โอ้โหมีอะไรแดงๆด้วยเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ
ผลงานสีแดงด้านหน้าเรานะคะ ก็ชื่อผลงานว่า Across the Universe and Beyond นะคะ ผลงานจากบางกอก Art Biennale 2018 นะคะ เป็นการนำเอาคติที่ถูกหลงลืมของเขานะคะ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งผ่านการออกแบบพื้นที่และแสงค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
แดง
มื้อเย็นนี้นะคะ เราก็ขอมาที่ท่าเรือวังหลังนะคะ เราก็จะมากินอรไทยซูชินะคะ เซตที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็นเซตทาโก 15 ชิ้น ซูชิ 24 ชิ้นนะคะ
อร่อย